إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل على عبدك ورسولك محمد ورضى اللهم عن الأربع اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم الحمد لله ชุกรต่อ Allah سبحانه และ تعالى ขอบคุณต่อ Allah سبحانه และ تعالى ที่ ยังให้เรามีชีวิตและยังให้โอกาสเรากลับเนื้อกลับตัว อยู่กับอาหรับหรือว่าเวลาเราไปต่างประเทศ เวลาเราจะถามหรือว่า เรา ทักทายกับอาหรับ เราถามว่าคุณสบายดีไหม อาหรับตอบว่า สรรเสริญอัลลอฮ์ เรางงกับคำตอบ ของอาหรับที่ก็ตอบอย่างนั้นถ้าหากว่าคนไทย ตอบ แต่เขาถามว่าคุณสบายดีไหมเราจะตอบว่า สบายดีครับ เราถามว่าคุณเป็นมุสลิมไหมอาหรับตอบว่าสรรเสริญอัลลอฮ์ครับ แต่เราตอบว่าใช่ผมเป็นมุสลิม ความต่างมันอยู่ ถ้าหากว่าคุณเข้าใจความต่างมันต่างกันเยอะมากๆเพราะหากว่าเราตอบ เหมือนคนไทยตอบ เหมือนเรามั่นใจตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นมุสลิม เหมือนเราเนี่ยสบายด้วยตัวของเราเอง แต่ อาหรับเขาจะตอบว่าไกฟะฮาลุกะอาหรับตอบว่าอัลฮัมดุลิลละห์ สรรเสริญพระเจ้าก่อน เพราะการสรรเสริญพระเจ้าไม่ว่าคุณจะอยู่ณแห่งหนใดไม่ว่าคุณจะพูดถึงเรื่องอะไรเงื่อนไขแรกของการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺได้ตอบรับ การขอดุอาของเรา เงื่อนไขแรกๆของมันคือการที่เราสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อน บ่งบอกว่า อาหรับ เขาจะขอบคุณพระเจ้าของเขาไม่ว่าคุณจะถามอะไรกับเขา แม้แต่เรื่องส่วนตัว เพราะอะไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขาถืออยู่มันเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าอัลลอฮ์ไม่ให้เขาถือไม่ให้เขาจับสิ่งนั้น มันก็เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรา ตอบอย่างมั่นใจว่าเราเป็น มุสลิม แต่เงื่อนไขของการเป็นมุสลิมที่แท้จริงมันมีอยู่เยอะมากๆ ขนาดซอฮาบะห์ ที่อยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยังถูกสอนโดยญิบรีล ที่ลงมาสอนตัวต่อตัว นบีสอนซอฮาบะห์อยู่แล้ว แต่ครั้งหนึ่งที่ ญิบรีล เดินทางลงมา โดยที่ว่าคนแถวนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าคนเนี่ยคือใครเพราะไม่มีร่องรอยการเดินทางไม่มี ลักษณะของคนที่แบบ เดินเปื้อนฝุ่นมาใส่ชุดสีขาวแต่ไม่เปื้อนฝุ่นทราย และไม่มีใครรู้จักญิบรีลลงมาสอนด้วยตัวเอง ทั้งๆที่ว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนบรรดาซอฮาบะห์อยู่แล้วแล้ว สั่งให้สอนและยึดมั่นอยู่แล้วแต่ต้องตอกย้ำด้วยกับการที่บอกว่าญิบรีลลงมาสอนด้วยตัวของเขาเอง เราจะเป็นมุสลิมได้มันต้องผ่านเงื่อนไขอย่างต่ำ หกกับห้า สิบเอ็ดข้อ บางครั้งเรานั่งคิด สิบเอ็ดข้อเราทำได้ไหม มันมีอะไรบ้าง ด้วยกับการที่เราอยู่เป็นมุสลิมบางครั้งมันมีแค่บัตรประชาชน กับเวลาละหมาดวันศุกร์ หรือบางคนเป็นมุสลิมด้วยการละหมาดอีดแค่สองอีด เราเลยไม่รู้ว่าสิบเอ็ดข้อนี้มันเป็นเงื่อนไขหลัก และโดยเฉพาะหกข้อ ที่มันสำคัญอย่างมากถ้าคุณปฏิเสธหนึ่งปฏิเสธใดจากหกข้อนี้ คุณจะไม่ได้เป็นมุสลิมอย่างแน่นอน ญิบรีลลงมาถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงเรื่องของหลักการอีมาน อีมานมีอะไรบ้างนบีตอบอันตุมินูบิลละห์ ให้อีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนณที่นี้ที่มาอยู่ณที่นี้ ผมเชื่อว่าทุกคนอีมานว่าอัลลอฮ์น่ะเป็นพระเจ้า แต่มันพลาดอยู่บางช่วงบางจังหวะที่จังหวะที่เราอีหม่านต่ำอีหม่านอ่อน หรือช่วงจังหวะที่เราประสบเหตุ ในสิ่งที่ เราไม่สามารถช่วยตัวเองได้เรากลายเป็นไปหาข้อพึ่งพิงจากสิ่งอื่น ด้วยหนึ่ง เราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการสอง ด้วยกับการที่เราไม่ได้เรียน เราก็เลยพลาดพลั้งกับเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้อง ตกมุตตัด ชั่วขณะ เพราะว่าเราไม่อย่างคิด ไม่สบาย เรารู้สึกว่า หมอตรงนั้นเขาดี เราให้เขาช่วย แต่เขาทำด้วยกับสิ่งที่ ไม่ได้ความสามารถของเขามันเป็นความสามารถของชัยฏอน เราไม่รู้ หรือเรารู้แต่เราแค่อยากจะให้มันพ้นจากความไม่สบายของเราหรือเปล่า นั่นคือความเสี่ยงของเรากับการที่เราอีมานหนึ่งอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมะลาอิกะติฮ์ แล้วก็มะลาอิกะห์ ให้เราเชื่อว่า มะลาอิกะห์เป็น สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมา เพื่อให้เป็นเป็นมัคลูกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเราเชื่อเป็นผี เราเชื่อเป็นชะตัน ไม่ใช่มันต่างกัน ญิบรีลเป็น มาลาอิกะห์ มีกาอีลเป็นมาลาอิกะห์ นั่นคือการอีหม่านของเราไม่ใช่เชื่อว่ามันเป็นทูต มันเป็นอะไรอ่ะเหมือนที่คนพุทธเขาเชื่อเชื่อกัน หนึ่งอีหม่านต่ออัลลอฮ์สองอีหม่านต่อมาลาอิกะห์ สามอีหม่านต่อรอซูลเราไม่แบ่งแยก ไม่ว่าจะเป็นนบีอีซา ไม่ว่าจะเป็นนบีมูซาไม่ว่าจะเป็นนบีคนไหนเขาแล้วแต่ เราต้องเชื่อว่าเขาเป็นนบีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลเยามินอาคิร แล้วต้องเชื่ออย่างยึดมั่นว่า มันจะมีวันสิ้นโลก วันที่ทุกคนต้องเสีย ชีวิต แล้วจะอยู่ยั่งยืนโดยที่เราจะไม่มีวันเสียชีวิตอีกต่อไป ความน่ากลัวของมันคือ เราไม่ค่อยคิดถึงถึงวันที่เราต้องเสียชีวิต เราจะอยู่กับโลกดุนยาอย่างเบิกบาน เราจะอยู่แบบสบายเราไม่ได้ คิดถึงว่าเราจะต้องตาย ถ้าหากว่าทุกคนพิจารณาถึงความตาย อาคิเราะห์อาเขาเรียกว่าอะไรวันเกียรมะฮ์เล็กของแต่ละคน เราจะไม่พยายาม สรรหาสิ่งที่ผิดเข้าตัวเรา เราจะไม่พยายาม ไปด่าทอหรือไปว่าไปข่มเหงใครเขาแล้วแต่เพราะอะไรเพราะถ้าหากว่าเราตายไปในขณะนั้น คุณจะไม่มีข้อแก้ไข คุณจะไม่มีข้อแก้ตัว อันสุดท้าย สองอันสุดท้าย ให้เชื่อว่ากอฎอกอดัรทั้งดีและร้ายมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปัญหาหลักของเราส่วนมากมันจะอยู่ที่ข้อสุดท้าย ข้อข้ออื่นมันเป็นแค่การเชื่อแต่มันไม่อยู่ในภาคปฏิบัติ สักเท่าไหร่ ถ้าเราเชื่อมันก็จบ สมมุติว่าเราเชื่อว่าอัลลอฮ์มีก็เชื่อว่าอัลลอฮ์น่ะมี อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของเราเชื่อว่ามาเลกาเป็น ศาสนทูตที่อัลลอฮ์ส่งมาจากฟากฟ้าหรือว่า เป็นมัคลุกอย่างหนึ่งที่อัลลอฮ์สร้างมา พอนบีเราเชื่อว่านบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลเราเชื่อว่า นบีทั้งยี่สิบห้าพระองค์ที่เรารู้กันเป็นนบีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าพอเราเชื่อว่าวันกิยามะฮ์มีเราทุกคนเชื่อว่าวันเนี้ยสิ้นโลกเพราะอาลามัตกิยามะฮ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาหมดแล้วแทบจะหมดแล้วอาลามัตเล็ก คุณลองพิจารณาจากคนที่คุณเดินรอบข้าง ว่าข้อไหนบ้างที่ว่าอาลามัตเล็กที่นบีพูดถึงและมันยังไม่เกิด เดินไปในตลาดคุณพิจารณาสิว่ามันมันมีสักข้อไหม ที่อาลามัตเล็กของที่นบีมุฮัมมัดพูดมาแล้วมันยังไม่เกิด แต่โดยส่วนทูส่วนตัวที่ผมเรียนมา ความรู้สึกผมมันมาหมดทุกข้อ มันมาหมดทุกข้อเวลานี่สั้นมาก อาทิตย์หนึ่งแทบจะไม่ทันหายใจรู้สึกถึงอาทิตย์ใหม่อีกแล้ว ใครเคยเจอแผ่นดินไหวไหม ชีวิตนี้ ไม่เคยเจอแต่ดันได้เจอ บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกว่าอาลามัตกิยามะห์ทั้งหมดเนี่ย มันบอกว่าโลกเนี่ยมันแก่เต็มทน มันกำลังจะล่มสลาย เราก็เชื่อได้ว่าวันกิยามะห์น่ะมีแน่นอน แต่ปัญหาคือกอดอกอดัรที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาเนี่ยเรายอมรับกันไม่ค่อยได้ ถ้าอัลลอฮ์ให้ความดีมา ถ้าอัลลอฮ์ให้ความดีมา เราลืมตัว ฟะอัมมันอินซานุอิซามับตะลาฮุฟะกอดรอะลัยฮิริซกะฮ์ฟะยะกูลร็อบบิฮิอักรมัน อัลลอฮ์ให้ความดีมา เรารู้สึกว่าเราขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าหากเมื่อหนึ่งเมื่อใดที่อัลลอฮ์ เขาเรียกว่า ให้ในสิ่งที่ไม่ดีมาเรารู้สึกว่า เราโทษพระเจ้า เราว่าอัลลอฮ์เนี่ยให้เราต่ำต้อย ถูกไหม นั่นคือปัญหาของเรา ให้เข้าใจว่ากอฎอกอดัร นั่นคือบททดสอบ ที่อัลลอฮ์จะส่งมาให้กับทุกคน โดยเฉพาะคนที่ รู้และมีอีหม่าน คนที่โดนบททดสอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเขาแล้วแต่มันจะมาจากนบี คนที่ซอเลห์ แล้วก็คนทั่วๆไปรองกันมากอดอกอดัรขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรา พิการ ให้เราตัวดำ ให้เรา มีอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เหมือนคนอื่น เรารับกับมันได้ไหม ถ้าหากว่าเรารับมันไม่ได้แสดงว่าเราเนี่ยลบหลู่ในสิ่งที่อัลลอฮ์สร้าง เราไม่ยอมรับกอฎอกอดัรทั้งดี และก็ร้าย แต่พอดีเนี่ยเรารับเหลือเกิน เราอยากได้แต่พออัลลอฮ์ให้ของไม่ดีมา เรารู้สึกว่า อัลลอฮ์ลำเอียง ทำไมอัลลอฮ์ไม่ให้เราในสิ่งนั้น แค่อัลลอฮ์ให้เรามาครบสามสิบสองที่เราเดินอยู่ได้เนี่ย โดยส่วนตัว มันมีมูลค่าอย่างมากนบีบอกว่าเราไม่สมควร จะไปดูคนที่เขารวยล้นฟ้า เราสมควรจะไปดูคนที่เขาต่ำติดดินเขาไม่มีที่อยู่ เราไม่สมควรไปดูคนที่เขาหล่อ เราไปดูคนที่ตาบอดข้างหนึ่งเรายังตาดีอยู่ เราไปดูคนที่เขาขาขาดข้างหนึ่งเรายังขาดีอยู่ คนที่เขานิ้วขาดข้างหนึ่งเรายังนิ้วดีอยู่ เราไปดูจุดจุดนั้นแล้วเราขอบคุณอัลลอฮ์ซะ คนที่เป็นพ่อและแม่ ทุกคนจะขอจากลูก จะขอนะก่อนลูกจะเกิดอ่ะ ไม่ได้ขอว่าขอให้ลูกเราขาวนะขอให้ลูกเราหนึ่งขอให้ลูกเป็นคนดีสองขอให้ลูกเนี่ยเกิดมาอย่างสมบูรณ์ เราไม่อยากจะโดนทดสอบจากสิ่งที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมาจากอัลลอฮ์ใช่แต่บางครั้งเรากลัวเราจะรับไม่ได้ เรากลัวเราจะรับกับมันไม่ได้เราก็ต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างกับผมเนี่ย อัลฮัมดุลิลลาห์ที่อัลลอฮ์ไม่เคยให้ผมได้เจอยินตัวเป็นๆด้วยกับการที่ผมขอเพราะอะไรผมกลัวผมจะรับกับมันไม่ได้เราก็ต้องขอว่าขออัลลอฮ์อย่าให้ผมได้เจอในสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างมาแล้วมันทำให้เราต้อง หนึ่งกลัวทำให้เรากลัวผีมากกว่ากลัวอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เลยไม่ให้ผมได้เจอนั่นคือข้อดีอย่างหนึ่งที่เราได้ได้จากการขอ แต่ถ้าอัลลอฮ์ให้เจอ กลัวเรารับมันไม่ได้เหมือนกันเราต้องขอให้อัลลอฮ์เนี่ยให้ประทานลูกคนที่เป็นพ่อแม่ลูกที่ดีและลูกที่สมบูรณ์ถ้าวันหนึ่งวันใดได้มาไม่สมบูรณ์ เรากลัวเราจะรับกับมันไม่ได้เราจะรู้สึกหน่อยและไม่สามารถทำงานต่อไปได้ แต่ยังไงมันก็เป็นกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเป็นเรื่องที่ยาก แต่เราก็ต้องรับมันให้ได้ จะเป็นมุสลิม หนึ่งอีหม่านต่ออัลลอฮ์สองอีหม่านต่อ มลาอิกะฮ์ต่อรอซูลต่อกิตาบ กุรอานไม่ว่าจะเป็นเตารอตอินญีลหรืออะไรก็แล้วแต่ตั้งห้าเล่มเราต้องอีหม่านให้ได้ว่าอีหม่านว่ามันมาจากพระเจ้า สา ห้าวันเกียรมะ หกกอดอกอดัตที่อัลลอฮ์กำหนดมาให้ นั่นคือเราต้องเชื่อให้ได้ เราต้องยึดมั่นให้แน่น เพื่อที่จะเราเป็นคนหนึ่งในจุด มีจุดหลักแล้วคือความเชื่อที่แน่น สอง มันมาหลังจากความเชื่อเนี่ย มันมากับการปฏิบัติถ้าหากว่าเราเป็นคนเชื่ออย่างเดียว สมมุติว่าเราต้องการที่จะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราเรียนมาโดยกับความเชื่อเชื่อเลยว่าเนี่ยถ้าลงทุนนี้ไปแล้วเราจะได้รับผลสำเร็จแน่นอน แต่เราไม่ลงมือปฏิบัติถามว่า เราจะได้รับผลสำเร็จจากสิ่งที่เราเชื่อและยึดมั่นไหม มันก็ไม่ได้ หลังจากที่เราเชื่อหกประการ เราต้องปฏิบัติอีกห้าประการหนึ่ง ก็เชื่อว่าอัลลอฮ์อีกนั่นแหละเพราะว่ามันสำคัญที่สุดคือถ้าคุณเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า หนึ่งสอง ซะกาต คุณต้องจ่ายซะกาต เซามิรอมฎอนคุณต้องทำฮัจญ์ ศอลาห์คุณต้องละหมาดฮัจญ์คุณต้องไปทำฮัจญ์ ถ้าคุณทำหมดทุกอย่างสี่ข้อ คุณยกไว้ข้อเดียวคุณไม่ได้เชื่ออัลลอฮ์จบหมดทั้งสี่ข้อ แต่ถ้าหากว่าคุณเชื่อ อัลลอฮ์ แต่คุณไม่ได้ทำบางข้อหรือคุณทำบ้างไม่ทำบ้าง มันอยู่ที่ อัลลอฮ์จะตัดสินกับคุณเป็นอย่างไร อย่าไปฮุกกลมใครว่าคนนี้ไม่ละหมาดแล้วเขาจะตกนรก ถ้าหากว่าตามหลักการถูกต้อง มันตรกะศอลาห์ฟะกอดกะฟัรใครที่ทิ้งละหมาด เขา เป็นกาเฟร พอเราไปดูเนื้อมันอีกเขาทิ้งด้วยกับความเชื่อว่าละหมาดไม่จำเป็นไหม เขาทิ้งด้วยกับความว่า เขามีธุระไหมเขาเหนื่อยไหมเขา มันมีหลักการ รายละเอียดอีกสรุปเราเอาตัวเอาเราออกจากเรื่องนี้ด้วยการที่อยู่เฉยๆเขาไม่ละหมาดแค่เตือนเขา แค่บอกเขา เขาจะทำไม่ทำให้เราหลุดพ้นจากสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในขณะนั้น แต่หลักการสำคัญหนึ่งเราต้องเชื่อหกข้อสองต้องปฏิบัติ อีกห้าข้ออีกสี่ข้อที่ต้องเราต้องทำอีหม่านต่ออีหม่านต่ออัลเลาะห์แล้วเราต้องละหมาดห้าเวลา แต่เราเนี่ย ชอบจะไปเอาซุนนะห์เอาจริงเอาจังกับเรื่องของซุนนะห์ อีดไม่ได้มาละหมาดทะเลาะอิหมัมแทบตาย แต่วาญิบทุกเวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็น เราไม่ค่อยจะเอากัน แทบจะไม่มีคนมาละหมาดที่มัสยิด คุณละหมาดที่บ้าน คุณรอดพ้น ถูก แต่ ละหมาดมัสยิดเราสร้างไว้ทำไม เพื่อละหมาดถูกไหมไม่ใช่เฉพาะวันศุกร์ พอถึงเดือนบวช เรากระตือรือร้นกับห้าวันแรกอีกห้าวันหลังเราแทบจะไม่เอา คุยให้พี่น้องคิด การที่จะเป็นมุสลิมคนหนึ่งได้เนี่ย มันไม่ได้แค่ แต่งงานกับ คนที่เป็นคนแขก แล้วเข้ามาเป็นแขกแค่แขก บัตรประชาชนแขก แค่นั้นมันไม่พอ ผมอยู่กับ คนพุทธก็ตั้งคำถามมาคำถามหนึ่งทำไมคนมุสลิมเนี่ย เวลาแต่งงานต้องให้คนพุทธทุกคนที่แต่งงานเข้าไปอยู่ศาสนาอิสลามทำไมต้องบังคับกัน ด้วยกับความเชื่อของเขาคุณต้องปล่อยให้เสรีในการความคิดในทางความคิดเราก็ไม่ได้ปล่อยให้เสรีไม่ได้ว่าบังคับจนกระทั่งขนาดนั้นเราแค่อยากจะให้ลูกของเราเนี่ยไม่ตกนรกแค่นั้นเอง ใครอยากเรารู้เนี่ยเราเรียนรู้กันแล้วเนี่ยใครอยากจะให้ลูกของเราตกนรกบ้างไม่มี เราก็เลยบีบ ถ้าคุณจะไปเอาคนพุทธแล้วกรุณา กรุณาเข้ามาเป็นมุสลิม ในนามก็ยังดี เพราะเราช่วยได้เขาแค่นั้นถูกไหมล่ะเพราะเราไม่ได้ช่วยเขาตั้งแต่แรก ทำไมผมบอกไม่ได้ช่วยเขาตั้งแต่แรก ถ้าคุณสอนเขาเรื่องศาสนาถ้าคุณส่งลูกคนเรียนศาสนา คุณให้เขารู้จักอัลลอฮ์อย่างจริงจังเขาไม่ไปเอาคนต่างศาสนิก พอคุณไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้ปุ๊บเขาไปเอาคนต่างศาสนิกมาคราวนี้คุณช่วยเขาได้แค่ เอาเขามาเข้าอิสลามเลย ถูกไหม ได้แค่นั้นเลย เพราะทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วเพราะลูกของเรา เรายังไม่ได้เอาแบบจริงๆจังๆจะไปเอาลูกเขย หรือลูกสะใภ้ให้มาเป็นมุสลิมแบบจริงๆจังๆมันยาก มันทำให้เราเนี่ย เป็นคนยึดมั่น ทำให้เราเนี่ย ดูเสียหายในศาสนาของคนอื่นว่าคุณเนี่ยบีบบังคับ ข่มเหงทางความคิดไม่ให้เขาคิดเอง ไม่ให้เขาเดินเองทำไมเขาอยากจะไปเป็นคนพุทธเขากินเหล้ากินเบียร์ กินอะไรก็แล้วแต่ที่เขาอยากกิน เพราะอะไร อย่าไปโทษเขาที่เขามาว่าเราเป็นสภาพนั้น เพราะเราทำลูกของเราให้เป็นอย่างนั้น ให้ออกวิ่งไปหาเขา พอลูกเราออกวิ่งไปหาเขา พอคนฝั่งนู้นดึงไปคุณต้องการที่จะดึงกลับตอนจังหวะที่ เขาเอาไปแล้ว กลายเป็น คุณไม่ปล่อยมือ คุณต้องการที่จะรั้งเขาไว้ อย่าไปโทษคนต่างศาสนิกที่เขาว่าเราหัวรุนแรงเพราะเราปล่อยลูกหลานของเราให้ไปอยู่ฝั่งนู้นก่อนอะกูลกอลิฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม